ช่วงย่องเบาเข้าบ้าน สนับสนุนโดย SB Design Square
แล้วแม่สามีรักไม่พอนะ เวลาออกไปกับเพื่อนสามีโทรตามยิ่งกว่า
สามีก็รัก
สามีเธอเกิดปีไก่เหรอ
สามีรักสามีหวง
ใช่จิกไงสามีเกิดปี้ไก่จิกสุดฤทธิ์นะ
โอ ย ไม่
สวยไม่เป็นคนที่อะไรรู้ป่ะ
อืมสวยสวย
พออยู่กับเพื่อนแล้วลืม
อืม
ไม่เคยโทรตามแฟนเลยแฟนจะอยู่ไหนยังไงไม่เป็นไร
หมายถึงว่าคุณไม่ได้โทรหาคุณฮิวโก้เลยปล่อย
ไม่โทรเลยปล่อยเลย
ไม่ใช่ว่าให้ความสำคัญกับเพื่อนนะแต่แค่ลืมผัว
ลืม
แค่นั้นเองไม่มีอะไร
ไม่คุณฮิวโก้เขาจะชอบอยู่บ้านหรืออะไรอย่างนี้ไง
เป็นคนที่ลืม ใช่ใช่ไหม
เออ
นี่นางนี่ก็จะแบบ
daddy ชอบอยู่บ้านเนอะ
เออ
daddy ชอบอยู่บ้านเลี้ยงลูกส่งลูกทุกเช้าใช่ไหมคะลูกไปส่งฮาร์เปอร์สามีดีมากเพราะตอนทำรายการด้วยกันเราไม่มีโอกาสได้ส่งลูกใช่ไหมสามีก็จะเป็นคนส่งลูกทุกเช้าไปโรงเรียนเขาก็กลายเป็นว่าวิถีชีวิตเขาคือต้องนอนเร็วเพื่อตื่นเช้าไปส่งลูกอะไรเงี้ยแต่พอหลัง
อืม อืม ตื่นเช้าไปส่งลูก
ทีมเวิร์คเขาดี
เลิก สามีบอกก็เลิกทำเถอะจะได้มีเวลาไปส่งลูกบ้างทุกวันนี้ยังหลับอยู่เลย ไปส่งทำทุกอย่างให้เหมือนเดิมไง
สามีก็ไปส่งอยู่เหมือนเดิม
ก็ให้สามีส่งเหมือนเดิม
ไม่แต่สามีคุณขี้เหงาหรือเปล่าทำไมเขาต้องโทรตามตลอดนี่คือเขาติด
นั่นน่ะสิ
อืม
คุณนะติดเพื่อนแต่สามีติดคุณ
เราก็จริงๆเราก็ต้องให้ความรักความดูแลเขาด้วยแต่บางทีเราออกจากบ้านไปเราก็ออกยาวอะเนอะลืมบางทีเขาหิวข้าวอะสั่งอา
ลืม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 
โอ้โห
หารตอนประมาณ5 โมงเย็นได้กินตอน5 ทุ่มพี่อาร์ต
โอ้โห
แล้วเวลาจะสั่งอะไรเขาบอกเดี๋ยวฉันต้องบวกไปก่อน3 ชั่วโมงกว่าจะได้กินอะไรอย่างเงี้ย
เออ
อืม
หนู
แล้วเป็นคนไม่ให้คนอื่นทำอะไรให้ เหมือนประหนึ่งว่าดิฉันน่ะเป็นคนใช้
อืม
คุณ
คือต้องทำทุกอย่างให้สามีหมดสามีจะไม่อยากให้คนอื่นทำให้ถ้ามีพี่เลี้ยงบอกให้พี่เลี้ยง
คนอื่นทำไม่ถูกใจ
ไม่ได้เขาจะรอให้เมียทำให้คนเดียว
อืม
ไม่ใช่อยากใช้คำว่าคนใช้เลยมันรู้สึกวางใจ
เหรอ วางใจอยากให้คนนี้ทำให้
เนาะ เอ็นดูมันทำไหม
ใช่ไหมคะ
ทำให้ผัวไหม
ทำไหม
ทำให้ผัวไหมเธอ
อุ้ยทำสิ
พี่อาร์ตดูไอ้ตัวเล็กนี่สิ
อุ้ย
ทำเรื่องลูกทำเรื่องลูก
สวัสดีครับยัง
สวัสดีครับแล้วสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับยัง
โอ้ยน่ารัก
ลูกบ้านนี้เขาน่ารักหมดเลยอ่ะ
น่ารักทุกคน
เออ
ได้แม่บอกแล้วดีเข้าตัวช่วยให้สามี
บ้านนี้เขาน่ารักหมดเลย
ลูกบ้านนี้น่ารัก
แล้วทำไมวันนี้สามีคุณไม่มา
ปกตินะนี่ไม่ยอมออกรายการไหนนะมันมีตีท้ายครัวเนี่ย
จริง
ที่แบบว่า
มากันครบเลย
มากันครบแล้วแม่บอกเขาก่อนนะว่าอยากเข้าก็เข้านะลูกไม่อยากเข้าไม่เป็นไรแต่กลายเป็นว่าทุกคนอยากเข้าหมดลูกยังไงเงิบนะคะลูกข
อุ้ยระวังลูก
คนนี้ชื่ออะไรนะคนนี้ชื่ออะไรนะ
า คนนี้ชื่อฮันเตอร์ฮันเตอร์ชื่อ
ฮันเตอร์
ฮันเตอร์
จริงชื่ออะไรครับเด็กชายอะไรคะ เด็กชายปารุจักรพงศ์คนนี้ชื่อปารุจักรพงศ์ค่ะ
เด็กชายปารุจักรพงศ์ อืม
คนนี้ก็มีแววฮาน่านิดในเหมือนว่านิดนึง
คนนี้เหมือนแม่ไหมคนนี้เหมือนแม่ได้ผิวแม่
นิดนึง
ฮันเตอร์หน้าตาเหมือนใครคะ
คุณแม
คุณแม่
แล้วฮาเปอร์นี่อายุเท่าไหร่จ๊ะ
่
อัปเปอร์กี่ขวบครับ
8 ขวบครับ
8 ขวบตาสวย
อ๋อ
สวย
สวยอ่ะ
ชอบจังเลยอ่ะเด็กพูดครับพูด
ของ ครับ
ครับน่ารักมากเลยค่ะลูก
แล้วนาดาต้องอะไรคะ
ต้องค่ะเก่งมากค่ะ
โอ้ ย เอ็นดูเนี่ย
เอ็นดูนางอยู่เป็นบอกแล้วไง
โอ้ นางอยู่เป็น
อยู่เป็นมากรักใครคะคุณแม่สวย
ไม่เหมือนลูกฉันเลยอะเมื่อกี้
อะไรลูกเธอก็ใช่ย่อย
ไหมคะ คุณแม่สวยไหมคะ
อุ้ย ไม่เป็นอย่างนี้
คุณแม่สวยไหมคะ
ไม่เป็นอย่างนี้ลูกฉันอะ
พี่ท็อปสวยไหมคะ
ดื้อ
ป้าโอสวยไหมคะ ลุงอาร์ตหล่อไหมคะ
เอออยู่เป็นอยู่เป็น
หล่อค่ะอยู่เป็น
เออโอเค
โอ้รู้เนาะ
มากลูก
นี่เธอทำอะไรอยู่
ค่ะ
เออ
บ้างตอนเนี้ย
ทุกตอนนี้เหรอพอไม่ได้ทำรายการเนอะก็เดี๋ยวมีละคร
อืม
อืม
ยังไม่ได้เปิดกล้องใช่เริ่มกลับมารับละครแล้วเพราะว่าลูกเริ่มเข้าโรงเรียนกันหมดแล้วไงพี่โอแล้วก็
มารับแล้วอืม อืม
สามีก็โอเคนิดนึงก็คือบอกว่าไม่ต้องเล่นเยอะบอกอู้เธอรุ่นนี้ใครก็จะให้เล่นเยอะล่ะ
อ่าอ่า
นี่อีกอันหนึ่ง
จ้ะ
อืมอืม
เห็นหน้าพี่ไหม
อืม
เห็น
สวยป่ะ
สวย
สวย
สวยไม่ได้สวยเองนะ
อะไรล่ะ
เออทำไมพี่สวยขึ้นน่ะ
ทำไม
ก็ฮาน่าพาไปโม
ก็คืออะไรก็ตาม
คุณแม่มานะ
ใครก็ตามมีปัญหาอะไรบอกน้องเนอะ
เออ
ถ้าน้องรู้น้องจะพาไป
เออ เออ
ทุกอย่างเขาพาให้คนไปดูดฝุ่นที่เป็นแบบไรฝุ่นอะไรที่บ้านด้วยอ่ะ
เออเออเดี๋ยวฉันก็จะเอาอยู่เนี่ยเดี๋ยว
เออ
ทุกอย่างเลยอ่ะ
ฉันก็จะ ติดต่อดี
นำสิ่ง
ยอดที่บ้านขาดอะไรบ้างบอกน้องนะถ้าหนูพอ
อ่ะ
เดี๋ยว
เมื่อเครือข่ายอะไร
นางช่วย
เออ
ของน้อง
หมด
เออเออ
เดี๋ยวน้อง
เลยอ่ะ
เดี๋ยวมีแล้วก็แนะนำหมดเลยนะโอ
จะไอ้นี่ ได้แนะนำ
เออ
เค
หมดอะไรอย่างเงี้ย
แนะนำแต่ตอนนี้พี่ท็อปต้องไป
เออ
ไป
แล้ว
ฉันไป
จะทำได้
ไหนล่ะคุณ
ก่อนแล้วนะ
เหรอ
แม่
คุณแม่ไม่มีธุระแล้วล่ะเพราะหน้าเริ่มตกแต่คุณแม่จะไปทำเพิ่มหน่อย
ออกไปทำเพิ่มโอเคได้คุณแม่โอเคแล้วนะ
รู้สึกแล้วล่ะเนาะนะ
อุตส่าห์มารอตั้งนาน
ไม่เป็นไรหรอกเรามีความสุข
โอ้ยดีใจ
เออ
ได้เจอ
ด้วยค่ะ
ได้เจอกัน
นาง
คุณแม่
อย่างน้อยจุ๊บจิ๊บเนาะ
โอ๊ยตายแล้ว
อืม
จิ๊บจุ๊บเจิ๊บ
ลูกหลับ
อ่าหลับซะแล้ว
หลับแล้วเหรอลูกเหรอ
โอ้แล้วเจอกันนะโอ้ขอบคุณนะ
นะเจอกันตามไอจี
พูดสลิง
ต่าง
ใช่ใช่เดี๋ยวปักกันแหม
พูดจนลินหลับเลยคุณแม่
ๆกันเห็นไหมไหวไหมป้า
โอ้ต้องพยุง
ชอบมาก
ไหวไหมคะ
ดูแลตัวเองดีๆนะ
อีสองคนนั้นไปนอน
ติดนั่ง
อาร์ต
รอแล้ว
พาช่วยกรุณา
นั่ง
เออ
เดินส่ง
ไปแล้วค่ะ
ฮาน่า ไม่ทำอะไรเกี่ยวกับกระดูกบ้างเหรอพี่ท็อปน่าจะต้องแล้ว
คุณแม่ กระดู กเราไปยืดกระดูกเลยไหมกระดูกพุน
กระดูกมีแล้ว
เออ
เอาไปแล้วเหรอพี่ไปแล้วเห
วิตามิน
ไปแล้ว
รอ
สวัสดีค่ะป้าท็อปกับลูกป้าท็อปกลับ
สวัสดีครับก่อนลูก
สวัสดีค่ะลูก
บ้านละป้าท็อปรับ
ป้าท็อปไป
สวัสดี
งาน
ทำงาน
ค่ะเจอ
รับทำงาน
ต่อแล้ว
กันนะ
ต่อสวัสดีค่ะ
ใช่
พี่
สวัสดี
ไปแล้ว
ท็อปขอบคุณ
ค่ะ
พี่ท็อป
นะครับขอบคุณพี่ท็อปด้วยสวัสดีครับ
เจอกันนะขอบคุณนะเจอกันนะคุณลูกโอ
เจอ้กัน
ฮันเตอร์ไปส่งป้าท็อปหน้าบ้านหน่อยลูกฝาก
ไปแล้วลูก
มาขออนุญาตเดินดูบ้านนี้หน่อย
งานที่นั่นน่ะ เดินเที่ยวเลยค่ะชมเลยค่ะพาดู
คนอะไร
ป้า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 
พาเดินดูพาเดินดู
อ๋อเมื่อก่อนเธอตอนที่ทอดฮาร์เปอร์ก็คือ
ใช่อยู่ที่นี่เพราะมันเล็กๆน่ารักไงกำลังดีแล้วก็กินข้าวกันตรงนี้นะคะ
อ๋อนี่
เนี่ย
อืม
ทานอาหารดื่มน้ำทานกาแฟอะไรเงี้ยก็ตรงนี้หมดเลย
เฟอร์นิเจอร์ อันนี้คือของเก่าเลย
อันนี้ก็ของเก่าเป็นโต๊ะหินสามีชอบคือแม่สามีกับสามีชอบอะไรจีนๆพอไม่ได้อยู่ตรงนี้ก็จะเรียกว่าบ้านจีนก็จะมี
อ๋อ
บ้านจีน
พวกแบบของเก่าๆโบราณจีนๆอยู่ตรงนี้หมดบันไดวนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ดูเป็นจีนหน่อย เนี่ยตู้เตอร์
เดี๋ยวฉันจะยกสะใภ้จีนเอาไหมสะใภ้
เออสะใภ้จีนชอบจีนๆไง
<laughs> ชอบจีนจีน
นี่แล้วตอนที่ท้องตอนที่เพิ่งคลอดเดินขึ้นเธออยู่ข้างล่าง
เออ อยู่ข้างล่าง
แล้วข้างบนล่ะ
ก็นี่ไงนอนตรงนี้ไง
ข้างบน
อุ้ยขอโทษบังกล้อง
ก็นอนตรงนี้ก็ส่วนใหญ่นอนตรงนี้กับลูกก็มีเตียงลูกอยู่ตรงนี้ด้วยอะไรเงี้ยก็ง่ายๆดีข้างบนบางทีก็ให้สามีแยกขึ้นไปนอนบ้างอะไรเงี้ยค่ะ
อืม แต่ว่าตอนนี้
เพราะเขาโลกส่วนตัวสูง
บางทีเขาจะคิดเพลงอะดีดกีตาร์เขาก็ไปดีดตรงระเบียงนี้ตรงนี้เป็นระเบียงออกไปข้างนอก
ก็ใช่ไง
แต่งเพลงไง
แต่งเพลง
ใช่
อันนี้คือห้องนอนสมัยก่อน
ใช่ฮาน่าก็จะนอนนี่เพราะคุณฮิวโก้เขาเลี้ยงลูกแบบฝรั่งไงเขาจะไม่ให้เรานอนกับลูกเลยเขาจะแบบว่าฮาน่าก็จะขอนอนประมาณสักเดือน2 เดือนพอหลังจากนั้นเขาบอกว่าอยากจะให้ลูกนอนเองให้ได้คนเดียวให้ได้อะไรเงี้ยแต่เราก็ต้องมีมอนิเตอร์คอยฟังพอลูกตื่นเราก็ลงไปหาไปให้นมอะไรเงี้ยนี่ก็จะเป็นที่ที่อยู่ช่วงคลอด แล้วก็ เนี่ยค่ะ
มาดูอันนี้คือเป็นเตียงจีนเลย
เล็กๆน่ารัก ใช่เตียงจีนๆที่บอกว่าบ้านจีนใช่
ห้องนี้คือคุณนอนอยู่เลยตอน นั้นคลอดคนไหนฮะคนโตหรือคนเล็ก
คนทั้งสองคนเลยค่ะพอคลอดก็จะมาอยู่ที่นี่ช่วงที่คลอดเพราะคุณแม่อยากจะให้มีคนมาคอยทำอาหารบำรุงน้ำนมนู่นนี่นั่นเพราะว่าไม่มีนมไงแล้วก็จะได้มีคนทำอาหารให้เราทานเพราะอยู่คอนโดเนี่ยคุณฮิวโก้ก็
มันไม่มี
ไม่ให้มีคนใช้ประจำอยู่อยากจะอยู่ส่วนตัวอะไรอย่างเงี้ยหลายอย่าง
แต่เห็นบอกว่าตอนนั้นจะเป็นโรคซึม
จ้ะ
โรคซึมเศร้าบนห้องเนี้ยเหรอ
เศร้าเหรอ
คือเขามีปัญหาครั้งหนึ่งนะคะบินไปทัวร์เสร็จแล้วก็กลับมาเมืองไทยแล้วเนี่ยไม่ให้อุ้มจำหน้าพ่อไม่ได้เขารู้สึกเลยว่าเขาจะต้องทิ้งทุกอย่าง
คือมุมนี้เป็นมุมที่เห็นพระปรางวัดอรุณที่สวยที่สุด
นั่น
ช่วงนี้ตรงนี้สวยที่สุด
เครื่องปรับอากาศ Carrier Inverter
ดูตีท้ายครัวก่อนใครต้องดูทางทีวีดูย้อนหลังอีกทีต้องเงาะทีวีเท่านั้น
Subscribe ตรงนี้เลยครับ ไม่พลาดย้อนหลังตีท้ายครัวทุกเทปแน่นอน กดไลค์กดไลค์กดไลค์กด